Super.com Present G1 Playground G1 Playground F Mod F Mod คืออะไร คือค่ายเกมที่พัฒนาร่วมกันนะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Zelter เป็นเกมที่จะให้เอาชีวิตรอดจากเมืองที่มีซอมบี้เต็มเยอะแยะไปหมดอย่างนั้นเหรอ มีผู้ชายใส่ ponytail ด้วยเฮ้ย blunt 2 half เย็ดเคทรงผมนี้ โคตรหล่อโคตรเกาหลี มี long hair มี straight hair มี ponytail เอาเป็นทรงไหนวะทรงนี้แล้วกันทรงสั้นๆ ชื่อว่าโมริไป short hair 3เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ มีอะไรบ้างหนอ เฮ้ย ไม้ กด spacebar เก็บไม้ เก็บไม้ craft อ่ะกด C เพื่อ craft ของ แผ่นไม้ แผ่นไม้ทำอะไรได้ปะเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้ เดี๋ยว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 เปิดมาให้แค่นี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่ะเฮ้ยอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งเฮ้ยอย่านี่แน่วิ่งไปด้วยยิงไปด้วยเก็บของไปด้วยเฮ้ย reload reload อยู่ reload เร็วเร็ว reload เร็วเฮ้ยวิ่ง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 ก่อน นี่แน่เฮ้ยนี่แน่มองหนึ่งมองหนึ่งหวังว่ามันคงไม่กัดนะ ไม่หรอมั้งเฮ้ยเปิดมาก็ใช้ได้เลยเนี่ย เราต้องหาเอาชีวิตรอดทั้งนั้นเหรอ คือเดินกดชิปค้าง มีหมอบไหมเนี่ย ไม่มี C คือ craft I คือ backjet ก็มีกระสุนอีก15นัด อย่างน้อยก็อาจจะรอดอยู่นะ อาจจะรอด อาจจะรอดคืออาจจะจริงๆนะอ๋อมี stamina ด้วย มีความหิวอะไรพวกนี้ป่ะ เฮ้ยใช้ได้นะไอ้มีขวานว่ะ ขวานตัดต้นไม้อย่างนั้นเหรอ ครับ ลองดิ นี่ ตัดให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมโอเค ปลูกต้นไม้ได้ไหมปลูกไม่ได้ด้วย เยี่ยม เอ๊จะว่าไปแล้วทำลายรั้วได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย เยี่ยมครับ เอ๊จะว่าไปแล้ว เกมนี้ ก็เปิดเรื่องมาโหดใช้ได้อยู่นะ โหดใช้ได้คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพลง Stone Axe เฮ้ย Crossbone เก็บไม้แผ่นไม้ใหญ่4อัน เราต้องคราฟแผ่นไม้อะครับ นั่งคราฟอย่างเงี้ยนะกับ1 2 3 4โอเคได้แผ่นไม้ใหญ่4อันแล้วก็ craft crossbone อ๋อมี bonfire ด้วยมี bonfire มีที่นั่ง อย่างนั้นเลยแหละแต่ก่อนอื่นเอา crossbone มาก่อนเลยจะว่าไปไม่มีเชือกแล้วทำ crossbone ได้ไงวะเนี่ย เอี่ยงวะ นี่ได้มาแล้ว crossbone เบอร์4ไม่มีกระสุนขอบคุณครับ เราต้องเก็บกระสุน crossbone กระสุน crossbone ทำยังไงเหรอ arrow ใช้ไม้ ครับจะได้5อันโอเคโอเคโอเค ประหยัดขึ้นเยอะ โอเคใช้ไม้ได้5อัน เอาใช้ไม้2อัน จะได้กระสุน5นัด เป็น10นัด โอเค เฮ้ยถ้าเดินปุ๊บหยุดคราฟเลยเหรอ อ๋ออย่างนี้เองเหรอ โอเคใช้ได้ตอนนี้ความหิวอยู่นี่นอนก็ใช้ได้ อ๋อให้เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ ให้เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆมีเนื้อเรื่องไหมเนี่ย ไม่มี เอ้ย เข้าเมืองว่ะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เดินช้าๆก่อนนะครับมีมอเตอร์ไซค์ด้วยขับได้ไหมเนี่ยแว้นหน่อย แว้นไม่ได้ด้วยอีหยังวะ เฮ้ยจุก เอ้ยมันจุกกระสุนทำไมเนี่ยนี่ ชิบหายแล้ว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 ไม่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  เฮ้ย โอ้ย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 โหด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  โหดโหดโหดได้เลยเนี่ย ยิงไม่โดนอีกนานนี้ โอ้ย นี่แน่ reload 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 กินแอปเปิลช่วยเพิ่มเลือดไหมเนี่ยไม่เนาะ ขอบคุณครับ <laughs> กด reload ได้ไหม reload ทันทีได้ด้วยโอเคด้วยตัว R โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว งั้นก็ อะไรนี่เป็นบังเกอร์เหรอ เป็นบังเกอร์ว่ะมีบ้านมีอะไรไหมเอ้ยจะว่าไปเมื่อกี้เราก็เดินผ่านบ้านมานี่หว่า เรากลับไปบ้านก่อนดีกว่าไหมกลับไปบ้านก่อนดีกว่า ทำไมตัวละครชายเหมือนตัวละครสาวยังไงก็ไม่รู้เราเป็นผู้สาวอยู่เนี่ยอย่าว่านะ ฉันเป็นผู้สาวสับสนทางเพศแล้วกู นี่ไงบ้าน หลังนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าว่ามีซอมบี้นะ โอ้โหโล่งโก้งโจ้งเลย อ๋อมีรักษาความสะอาดตัวเองด้วยอย่าว่าน้ำประปายังใช้ได้นะอีลีตีโอ้น้ำประปายังใช้ได้อย่างนี้เอง เอ๊จะว่าไปแล้วครับอะไรได้บ้างเนี่ยที่นั่ง บอนไฟไม่มีไม้ ไม้ไม่พอเดี๋ยวไปตัดต้นไม้โอเคเข้าใจละ เอ๊เหมือนไม้ครับเลยนะ อีก โอ้โหตัดต้นบักใหญ่ได้มาอันเดียวอีหยังวะ นี่ไงเรียบร้อย กว่าจะได้สักหนึ่งต้นมันลำบาก มากแค่ไหน รู้ไหมเนี่ย ได้แอปเปิลมากินด้วยขอกินลูกนึงแล้วกันนะ อ้าว บอกว่าไม่หิวโอเคไม่หิวก็ไม่หิว งั้นเดินไปสำรวจด้านขวากันดีกว่าด้านซ้ายคงไปไม่ได้เราเดินไปแล้ว ไปด้านขวาก็เจอซอมบี้อีกนะเฮ้ย เฮ้ยโถในที่สุดมันก็รู้ตัวสินะ นี่แน่ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง โห hardcore เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอะไรนะ อิหยังก่อนเนี่ย ค้อนเหรอ ค้อนทอ เหยียดเคค้อนทอยิงด้วย เฮ้ยคุยขยะว่ะ เราต้องเอาชีวิตรอดด้วยการคุยขยะ เอา มีอะไรเนี่ยอ๋อผ้าพันแผล อันนี้น้ำเปล่า แก้วน้ำอย่างนั้นเหรอ มีสเวตเตอร์ใส่ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ดีๆเลยครับมี water มีน้ำ นั่นไง จะว่าไปแล้วหลบไม่ได้สินะฉันต้องจัดการแกเท่านั้นใช่ไหม ได้สิขอยิงเช็ค โอ้ยติดระยะเอียงวะเนี่ย ได้ผ้าพันแผลเพิ่มมาเนี่ยอ๋อได้เหล็กด้วย เหล็ก โอ้โหได้น้ำอัดลม คุยขยะได้น้ำอัดลมนี่มันฟินสุดๆจะว่าไปแล้วมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้เฮ้ยมีบ้านคนด้วย เฮ้ยน่าอยู่เนี่ย ของใช้เต็มเลยมีห้องน้ำด้วยใช้ดีกว่า <sighs> ใช้ห้องน้ำ ขึ้นชั้น2มีอะไรไหมเอ่ย เย็ดเคนี่มีคอมพิวเตอร์มีอะไรเต็มที่เลยอะเราอยู่ได้ไหมเนี่ยมีนอนได้ด้วยอ๋อเข้าใจแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คือได้นอน อันนี้คือเปิดหน้าต่างอย่างนั้นเหรอโดดไม่ได้โดดจากหน้าต่าง หน้าต่างเปิดโอเคเข้าใจละ มีเตียงนอนมีอะไรเรียบร้อยโอเคบ้านหลังนี้น่าอยู่จริงๆนะครับเฮ้ย ไปไม่ได้อ๋อติดประตูฮะ โอเคเตรียมกระสุนไว้ก่อน เมื่อกี้เห็นซอมบี้ตัวหนึ่ง เอาว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอุ้ยมาแล้วมัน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 มาแล้วอุ้ยยิงไม่โดนไม่ต้องยิงให้แม่นกว่านี้สินี่แน่หนึ่งนัดวิ่ง วิ่ง ยิงวิ่งเลยยิงวิ่งเลยยิง จิ้ว กระสุน crossbow เราจะหมดแล้ววะ บ้าน่ะฉันต้องตัดไม้เพิ่มอย่างนั้นเหรอโอ้ยเริ่มหิวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราดู status ตัวเองก่อนนะแท็บเล็ต กดตัว T อ๋อต้องการนอนไม่ต้องการน้ำ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเอาตัวรอดด้วยอ๋อเข้าใจแล้ว โอเค ผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยคือใครอยากเล่นก็เล่นได้นะถ้ามีระบบออนไลน์พวกนี้คือสนุกสัสๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ย โอ้โหยิงไม่โดนกระสุนเหลือหนึ่งนัดขอนัดนี้ให้โดนขอบคุณครับ มาจิ เฮ้ย อ๋อค้อนทอกระดอกว่ะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะปัดโธ่ธรรมดาซะที่ไหน เราไม่หิวข้าวเนาะเราไม่หิวน้ำแต่เราง่วงนอน เยี่ยม ก่อนหน้าง่วงนอนขอ ไอ้เนื้อโอ้โหทำกับข้าวได้แล้วป้าเนี่ยมีให้ทำกับข้าวไหมครับ ทั้งเนื้อทั้งอะไรอะไรเนี่ย อ๋อของเต็ม ป๋อเต็มป๋อเต็มอีหลีดิ อหย่างวะ ป๋อเต็มวะ ผ้าพันแผลใช้ไม่ได้ stone มาทำไมวะเนี่ยอ๋อครับ เอ๊จะว่าไปแล้วสิ่งกินแล้วกันโอเค บาร์บีคิวอะ ไม่ potato อย่างนั้นเหรอ ตอนแรกกำลังจะบอกว่า เอาบาร์บีคิวอย่างเดียว meat เนื้อ iron piece คือเศษชิ้นเหล็กอันนี้คือ steel <laughs> เหล็กเลย มีหมวกว่ะใส่หมวกเลยไหมเนี่ยเอาเนื้อมาใส่หัว ไม่ได้เลย กระเป๋ามีแค่นี้เลยเนี่ย เอ๊ ไป คือ ตรงนี้คงเคลียร์หมดแล้วมั้งยังมั้ง เราต้องให้รอบคอบกว่านี้อ๋อนี่ไง มีกระสุนปืนแต่ไม่อยากยิงอ่ะมาใช้คอใช้โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยอย่าโอ้โหหลบได้ไงวะเนี่ย โอ้ยฟันไปตีไม่โดน โอ้ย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  โอ้ยตีไม่โดนโอ้โหตาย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  ไม่มีกระสุนต้องใช้ปืน เอ้ยนั่นไง นั่นไง ใช้ปืนแล้วมันจะ ได้ยินยิงด้วย ไม่นะ ไม่นะ มันออกมายัง มันออกมาแล้วแต่มันอยู่ไหน เอ๊จะว่าไปผ้าพันแผลอยู่ไหนนะเฮ้ยเฮ้ยโถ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  อีกคือ เฮ้ย reload อะไรตอนนี้เนี่ย เอาอะ ใช้ได้เลยเนี่ย เกมอะ use อ๋อรักษาขึ้นแค่นี้ อ๋อไม่ถ้าอยู่นิ่งๆคือรักษาเรื่อยๆเลยอ๋อเข้าใจละ use ไปก่อนแล้วกันนะ โดนซอมบี้ข่วน 2-3 ทีก็ เลือดหายเกือบหมดหลอดอยู่เนี่ย โหดใช้ได้นะครับ Crafting Stone เอา blackness ครับ blackness ได้แล้วครับเสื้อได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ไม่ bonfire ว่ะเอา bonfire ก่อนดีกว่าไหมอย่าพึ่งแล้วกัน ทำไมเราพุงย้วยวะกินเยอะอ่ะ กินเยอะแล้วพุงย้วยเหรอ เราคิดว่าเราต้องพักก่อนวะพักก่อน พักก่อนเปียวตู้ นอนพัก การเอาชีวิตรอดที่ดีหรือการนอนที่ดีอย่างต่ำคือ4 ชั่วโมงนะครับ จริงๆเนี่ยตอนกลางคืนคือไม่ออก <sighs> ตอนกลางคืนไม่อยากออกไปจริงๆเนี่ย โอ้เศษไม้ตกใจหมดหรือว่าอะไร คือไม่มีอ๋อมันต้องมีบอนไฟเนาะ งั้นเรา ทำ ครับ เอียงวะ อ๋อ ซ่องทางไม่พออย่างนั้นเหรอ ช่องไม่พอ ช่องไม่พอ อันนี้เลดบู <laughs> เลดบูทำไมเป็นสีส้มเนี่ย อันนี้ท่อนเหล็กก็ไม่ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรที่มันไม่มีประโยชน์บ้าง ตอนนี้ก็ lantern หนังตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์ อ๋อเอาวางไม่ได้นี่หว่าเอาหินไปทำไมวะเนี่ย ต่อไปเลย เหมือนได้ยินเสียงไม้อะไรบางอย่าง ใช่ปะ ไม่ใช่หรอกคิดไปเอง อย่าพึ่งดีอย่าพึ่งเก็บมา วูดเพลง เราสร้าง อันนั้นก่อนแล้วกัน บอนไฟอย่างนั้นเหรอไม่มีหินขอบคุณครับแปลหินแป๊บ หินจ๋าได้ยินโอ้โห ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ครับบอนไฟ เยี่ยมได้บอนไฟแล้ว เอาใช้ตรงไหน ตรงนี้ ให้ความสว่างอย่างนี้เองเหรอ งั้น วางยังเนี่ย วางไงเนี่ย วางดิ เค วางได้ปิ้งบาร์บีคิวปิ้งเนื้อได้ไหมเนี่ย เอ๊ะจะว่าไปปิ้งเนื้อมากินมากัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ คงไม่มีมั้ง คิดโลกในแง่ดีนะเนี่ยตอนนี้ คิดในแง่ดีสุดๆคงไม่มีอะไร คงไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีก็ไม่มี ไอ้พวกนี้จะไม่ฟื้นมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ฟื้นโอเค เฮ้จะว่าไปแล้วหลักเกมนี้ก็คือเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆต้องอยู่ถึงเช้าเนี่ยนอนก่อนดีกว่า อีกกี่ชั่วโมงวันนี้จะเช้า เช้าแล้ว เช้าแล้วหรือสายแล้ววะเนี่ยเก็บบอลไฟได้ไหม ไม่ได้แต่ว่าทำกับข้าวได้โอเค งั้นทิ้งมันไว้นี่แหละคงไม่มีอะไรงั้นเราไปตัดต้นไม้เพื่อเตรียมของเดินทางต่อดีกว่า ครับ โอ้ย ต้นไม้บ้านตัดไม่ได้อย่างนั้นเหรออีหยังวะ ตัดได้สิจริงด้วยเห็นไหม โอ เค เฮ้ย เอาวะใช้ได้เนี่ย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นั่นโอ้ยตัวอะไรน่ะ ตัวอย่างวะตัวอย่างนี่อย่างวะเฮ้ยเดี๋ยว บอแมนบอแมนมันบอแมนมันบอแมน ตีไม่โดนนะ โอ๊ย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  เฮ้ย เอาอุ้ยทอกระดอกยังไงล่ะเอาเสื้อผ้านายมาได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย ใส่เสื้อผ้าซอมบี้แล้วจะติดเชื้อนะครับ <laughs> ไม่ใช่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  จะว่าไปตัดไม้ได้กี่ท่อนนะต้องครับ แพลง สองอันได้หนึ่งเยี่ยม เดี๋ยว status เราเป็นไงบ้าง status เราเป็นยังไงบ้างหนอ ไม่หิวไม่อะไรเลยเยี่ยม เอาของเก็บไว้บ้านก่อนแล้วกัน เอาของเก็บไว้บ้านเอาอะไรเก็บไว้บ้างเนี่ยนี่ไง iron wood potato เหล็ก เก็บนี่เอาเนื้อออก อันนี้ rusty fruit ผลไม้เน่าอย่างนั้นเหรอ โอเคเอาของเก็บละ เดี๋ยวนี้นะห้ามหนีไปไหนนะ คือทำไมบนโลกนี้มันเดียวดายเหลือเกินนะเราอะเดียวดายจริงๆนะ นี่ยังวะทำไมกดไม่ติดวะอ๋อ โอเคครับ ห้ามอยู่ใกล้สิ่งของอย่างอื่นอย่างนั้นเหรอได้สิ ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ เตรียมของทำคอสโบนก่อนนะครับ หมดแล้ว เอ้า แอโร่ใช้ไม้อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ <sighs> เอี่ยงวะ เฮ้ย ตอนนี้ไปได้ไหม คุณหลอกดาว นึกว่าไปได้ซะอีก จะตัดต้นไม้ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ตรงไหนตรงนี้ก็ได้นี่นะ นี่แน่ นี่แน่ ได้แค่หนึ่งท่อน ขอบคุณครับ เฮ้จะว่าไปแล้วต้นไม้ตรงนี้ตัดได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละมั้ง ได้ ขวานจะพังแล้ว โอ๊ย ฟันไม่โดน ฟันไม่ได้ ไม่ใช่ฟันไม่โดน มันไม่ให้ตี มันบอกว่าอย่าทำลายธรรมชาติเกินไป ไม่ชอบ ไม่ปลื้ม เอาแล้วนะ การออกเดินทางครั้งนี้ อาจจะมีอะไร เฮ้ย โอ้โห มันคง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทุบขยะ ทุบขยะ ทุบได้ จะพังไหมเนี่ย พังอยู่ เป็นไงล่ะ ทุบขยะพังด้วย เฮ้ย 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 ซอมบี้อะไรเนี่ย โอ้ ปกตินี่หว่า โอ้ย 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 แลกกันตีกันแลก โอ้ย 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 ทำไมมันเร็ว ทำไม มันเร็วเหลือเกิน มันเร็วเหลือเกิน เอา เฮ้ย ท้อกระดอกไป เอาท้อกระดอกไปสิ ไม่หิวไม่อะไรแต่เจ็บ โอเค แต่เจ็บไม่มาก เจ็บ โอ้โห เยอะ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้โห โหด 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 โหดกันไปแล้วนะ โอ้ย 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 ไม่ตีไม่โดน ตีไม่โดน โอ้โห จะตายแล้ว โอ้ย จะตายแล้วจริงๆนะเนี่ย ชุบไม้เด็ดมาแล้ว เยี่ยม ไม่ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวตาย <sighs> เอ๊ะ เราเก็บของไว้ไหนวะ จำได้ว่าผ้าพันแผลใช้หมดแล้วเหรอ ใช้หมดแล้วใช่ไหม ยังนี่ ผ้าพันแผลยังไม่หมดนะ แต่ทำไม เสียไปใส่ มันคือเสียได้ ผ้าพันแผลมันอยู่ใส่วะ ผู้ใดเอาผ้าพันแผลไป อย่าว่าของมันหายเลย ของมันเสียเลย บอแมนเด้อ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ ถ้านอนแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรานอนแล้วเนี่ย เลือดจะเพิ่มไหมวะ ลอง6ชั่วโมง นอนอย่างต่ำ5ชั่วโมงเหรอเกมนี้ ขอบคุณมาก ไม่เพิ่มด้วยเยี่ยม คือเราต้องไปหาผ้าพันแผลที่ไหนเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง ฮึบ เอียงนะ บอเมียนว่ะ ผ้าพันแผลเรา สามารถแบตเน็ตเราพิมพ์ อีนี่มันคืออย่างวะผ้าเศษผ้าอย่างนั้นเหรอ เศษผ้าเศษพอ เศษผ้าเศษพออย่างนั้นเหรอ เศษผ้าเราไม่มีเลยแลกคืออะไรเนี่ยเอาไว้สำหรับทำเสื้อ ของครับ เอาวะ การผจญภัยครั้งนี้ใกล้จบแล้วมั้งเนี่ย ต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย แต่ว่าเฮ้ยเกมใช้ได้อยู่นะเกมยากใช้ได้อยู่นะคือกระสุนอะไรของอะไรพวกหาไม่เจอเลย โอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ยกระสุนเหลือหนึ่งนัดเยี่ยมกูจะตายแล้ว นี่ เฮ้ยโอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน <laughs> ไม่จะตายแล้ว นี่อย่า เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Zelter หากใครสนใจก็อยู่ใน Steam ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับผมซึ่งตัวเกมตัวนี้เป็นเกม Early Access นะครับผมทางผู้พัฒนานั้นจะปล่อยออกมาอย่างแน่นอนผมคิดว่าถ้าเล่นออนไลน์ได้เนี่ยมันจะสุดมากเลยนะเล่นกับเพื่อนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆสนุกนะผมว่าก็เหมือนประมาณ feel Don't Starve Minecraft อะไรประมาณนี้ฮะอาจจะมีจุดหมายอยู่แต่ว่ากว่าเราจะเล่นไปถึงก็อีกนานนะครับประมาณนั้น ผมว่ามันน่าสนุกนะ เกมนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมก็ว่าซื้อไปตอนนี้ก็ยังไม่เสียหายรอในอนาคตมันมี สิ่งของมากมายเข้ามาอีกผมว่าสนุกเลยครับสำหรับวันนี้ผมเล่นให้ดูแค่นี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ